โอ้ยยังอีกยาวนะครับฉะนั้นของเวอร์จิล ฟานไดค์ครับปัดข่าวที่คิดว่าจะเลิกเล่นฟุตบอลจะแขวนสตั๊ดนะครับ โอ้ยังอีกยาวนะครับความสุขในการเล่นฟุตบอลของเขาเนี่ยยังยาวไปครับ เวอร์จิล ฟานไดค์นะครับกัปตันทีมลิเวอร์พูลออกมายืนยันกับแฟนบอลลิเวอร์พูลแล้วก็ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ว่าเขายังไม่มีแผนแขวนสตั๊ดในเร็วๆนี้หลังถูกถามอนาคตของตัวเองในการให้สัมภาษณ์ กับนิตยสารของวูโกวันศุกร์นะครับ ปราการหลังกัปตันทีมวัย 34 ปีอย่างฟานไดค์เนี่ยสร้างชื่อจนถูกยกให้เป็นหนึ่งในกองหลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในบริษัทของพรีเมียร์ลีกจากผลงานตลอด 8 ปีที่แอนฟิลด์และยังมีสัญญากับลิเวอร์พูลไปจนถึงจบฤดูกาลหน้า นับตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลฟานไดค์เนี่ยซึ่งรับปลอกแขนกัปตันทีมต่อจากจอร์แดนเฮนเดอร์สันเมื่อเดือนกรกฎาคมปี 2023 เนาะ ก็มีส่วนสำคัญในการพาลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จทั้งในยุคของเจอร์เก้นคล็อปแล้วก็อาร์เนสล็อตนะครับคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก 2 สมัย โทรฟี่ในประเทศอีก 3 รายการแล้วก็รายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีก 1 สมัยนะครับ แม้แฟนลิเวอร์พูลเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่กังวลเรื่องอนาคตของฟานไดค์กับสโมสรหลังเจ้าตัวเนี่ยเพิ่งต่อสัญญาใหม่ไปเมื่อฤดูกาลก่อนแต่ในเนเธอร์แลนด์กลับมีเรื่องการพูดถึงความเป็นไปได้ที่ฟานไดค์อาจจะเลิกเล่นทีมชาตินะครับ โดยเฉพาะหลังจากทีมชาติเนเธอร์แลนด์เนี่ยเอาชนะลิทัวเนียไป 3-2 เมื่อเดือนก่อนการันตีตั๋วไปเล่นฟุตบอลโลก 2026 ก็เริ่มมีข่าวลือว่าเจ้าตัวอาจจะอำลาทีมชาติในไม่ช้านะครับ อย่างไรก็ตามครับฟานไดค์รีบปัดข่าวดังกล่าวทันทีโดยบอกว่า ผมไม่เคยพูดเลยแบบนั้นผมไม่ได้มองอะไรไกลขนาดนั้นนะผมยังมีเวลาในอาชีพการแข่งอีกหลายปีดังนั้นเนี่ยพูดตรงๆคือผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันตราบใดที่ผมยังมีความสุขแล้วก็ลูกๆก็มีความสุขทุกอย่างก็โอเค ในการให้สัมภาษณ์ครั้งนี้ฟานไดค์ยังถ่ายแฟชั่นกับ โวกลูในหลายลุคนะครับทั้งโทนสีขาวดำแล้วก็สีสันสดใสและเมื่อถามว่าหลังแขวนสตั๊ดแล้วจะลองไปเดินแบบรันเวย์ที่มิลานหรือปารีสบ้างไหมเจ้าตัวก็ตอบแบบเปิดกว้างบอกว่า ก็ไม่แน่นะอะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้ แม้จะประสบความสำเร็จอย่างมากมายตลอดหลายปีที่ผ่านมาแต่ฤดูกาลนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในช่วงเวลาที่ยากที่สุดของเขาในฐานะกัปตันทีมลิเวอร์พูล หลังลิเวอร์พูลทำผลงานในลีกได้อย่างน่าผิดหวังปัจจุบันรั้งอันดับ 4 ของตารางครับตามหลังจ่าฝูงอย่างอาร์เซนอลถึง 14 คะแนนทั้งที่สโมสรทุ่มเงินเสริมทัพกว่า 450 ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์ ฟานไดค์เองยังเล่าว่าการเป็นพ่อเนี่ยช่วยให้เขารับมือกับทั้งช่วงเวลาสูงสุดแล้วก็ต่ำสุดของฟุตบอลระดับสูงได้ดีขึ้นโดยเขามีลูก 4 คนกับภรรยาที่ใช้ชีวิตคู่กันมานานกว่า 9 ปีนะครับ ฟานไดค์บอกว่า ในชีวิตเนี่ยมีหลายอย่างที่สำคัญกว่าสิ่งที่เราทำในสนามพอถึงเวลาแข่งผมก็ทุ่มเทเต็มร้อยมีสมาธิกับงานตรงหน้าอย่างที่สุดแต่ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะพอกลับถึงบ้านเนี่ยผมก็กลับมาเป็นพ่อคนเหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ฟานไดค์ได้พูดนะครับโอ้โหอีกไกลอ่ะอีกยาวฟานไดค์ก็ปัด ยังไม่ได้คิดจะแขวนสตั๊ดตอนนี้นะครับไปดูสถานการณ์ของเยอเคเรสกันหน่อยโอเว่นตั้งแง่ว่าเยอเคเรสเนี่ยยังไม่ใช่ตัวจบของอาร์เซนอล ไมเคิลโอเว่นครับตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับอนาคตของวิกเตอร์โยเคเรสที่อาร์เซนอลพร้อมเชื่อว่ามิเกลอาร์เตต้าอาจจะกำลังมองหากองหน้าคนใหม่ในช่วงซัมเมอร์หน้าก็ได้ โยเคเรสนะครับย้ายมาอยู่กับอาร์เซนอลค่าตัวแพงนะ 64 ล้านปอนด์จากสปอร์ติ้งลิสบอนเมื่อเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วหลังจากทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยผลงาน 97 ประตูจาก 102 เกมให้กับทางสปอร์ติ้งลิสบอนนับตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับอาร์เซนอลครับหัวหอกทีมชาติสวีเดนอย่างโยเคเรสทำไปแค่ 7 ลูกครับจาก 24 นัด โดย 5 ประตูนั้นมาจากเกมกับลีดส์ยูไนเต็ด นอตติงแฮมฟอเรสต์ เบอร์ลี่ แล้วก็เอเวอร์ตัน รวมถึงอีก 2 ประตูในเกมกับแอตมาดริดในเกมแชมเปี้ยนลีกนะครับ โยเคเรสนะครับมีปัญหาในเรื่องของการจบสกอร์อย่างเห็นได้ชัดในเกมที่อาร์เซนอลเสมอกับลิเวอร์พูลล่าสุด และตอนนี้เขายิงได้เพียงแค่ประตูเดียวจาก 10 นัดหลังสุดนะครับ ทางด้านของไมเคิลโอเว่นครับซึ่งเป็นผู้ทำประตูในพรีเมียร์ลีกได้ 150 ประตูในระหว่างอาชีพการค้าแข้งรู้สึกว่าโยเคเรสเนี่ยขาดความเฉียบคมและกล่าวว่าอาร์เซนอลยังคงต้องมองหากองหน้าที่การันตีประตูให้กับพวกเขาให้ได้ต่อไปนะครับ ฉะนั้นของโอเว่นกล่าวกับพรีเมียร์ลีกโปรดักชั่นนะครับหลังเกมที่อาร์เซนอลเสมอกับลิเวอร์พูลเขาบอกว่า เราลงไปในสนามก่อนเริ่มเกมประมาณ 4 หรือ 5 นาทีแล้วเรากำลังพูดคุยกับ ทุกคนเกี่ยวกับโยเคเรสและผมก็พูดไปตอนนั้นว่ายังตัดสินไม่ได้และยังก็ไม่รู้สึกแบบนั้นอยู่จนถึงตอนนี้โชคดีสำหรับอาร์เซนอลพวกเขามีผู้เล่นคนอื่นๆอีกหลายคนที่สามารถทำประตูได้พวกเขาต้องการให้โยเคเรสเป็นตัวจบของทีมนี้และพวกเขาน่าจะยังคงมองหาคนอื่นอยู่ด้วยเหมือนกันถ้าหากพวกเขายังต้องลงเล่นนัดชิงแชมเปี้ยนลีกหรือแข่งคืนพรุ่งนี้เลยผมไม่แน่ใจว่าโยเคเรสจะได้ลงเป็นตัวจริงหรือเปล่านะแน่นอนว่าพวกเขาเนี่ยจะยังคงให้โอกาสโยเคเรสต่อไปเพราะพวกเขาลงทุนไปมากคุณจึงอยากให้โอกาสเขาอย่างเต็มที่และรู้ไหมไม่ว่าจะเป็นเกมกับเบอร์ลี่นอตติงแฮมฟอเรสต์หรือเอเวอร์ตันเขาก็น่าจะยิงประตูให้ได้มากกว่านี้เขาจบสกอร์ได้ดีและเขาก็จะอยู่ในกรอบเขตโทษต่อไปแต่การชนะเกมแบบนี้กับลิเวอร์พูลเนี่ยคุณต้องมีฝีเท้าที่เหนือกว่าคุณต้องการแค่ความเหนือชั้นและนั่นคือสิ่งที่โยเคเรสขาดหายไป มีคำพูดติดปากอยู่ว่าเขาเป็นเหมือนนักเลงในทางราบ <laughs> ผมคิดว่าเขาน่าจะเป็นแบบนั้นเล่นในบ้านเจอกับทีมที่อ่อนกว่าเขาอาจจะยิงได้1หรือ2หรืออาจจะยิงแฮตทริกด้วยซ้ำ คุณอาจจะคิดหลายแบบเขาอาจจะยิงจุดโทษได้และเมื่อจบฤดูกาลคุณอาจจะคิดว่ารู้ไหมเขายิงได้ถึงเลข2หลักแล้วไม่เร็วเลยอย่างไรก็ตามเนี่ยเมื่อมองให้ละเอียดแล้วเนี่ยเขาได้สร้างความแตกต่างในเกมใหญ่ๆเกมที่คุณต้องการผู้เล่นตัวหลักจริงๆอ่ะหรือไม่ก็ เกมเล็กและน่าจะเสียดายที่จนถึงตอนนี้ผ่านไปครึ่งฤดูกาลแล้วคำตอบก็คือไม่และอย่างที่ผมบอกไปยังต้องรอดูกันต่อไปกองหน้าชั้นดีไม่ใช่เรื่องที่จะหาได้ง่ายๆคุณลองดูในพรีเมียร์ลีกสิว่าทีมไหนเซ็นสัญญากับใครบ้างในฤดูกาลที่ผ่านมาแมนยูเอาเซสโกโอเคยิงได้2ประตูเมื่อคืนนี้กับเบอร์ลี่แต่เขายังทำผลงานได้ไม่ดีเท่าที่ควรโยเคเรสก็เช่นกัน ทีมในพรีเมียร์ลีกเนี่ยดึงตัวผู้เล่นที่ดีสุดในตลาดจากทั่วโลกเข้ามาแต่ก็มีไม่กี่คนที่ทำผลงานได้ดีตั้งแต่เริ่มตอนนี้วงการฟุตบอล เนี่ยขาดแคลนกองหน้าตัวเป้าผู้เล่นอย่างโยเคเรสที่ยิงได้หลายสิบประตูในฤดูกาลเดียวที่โปรตุเกสถ้าออกมาเล่นในพรีเมียร์ลีกมันก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยตอนนี้ หาคนแบบนี้ได้ยากมาก ผมรู้สึกเห็นใจมิเกล อาร์เตต้าในแง่หนึ่ง เพราะเขารู้ว่านี่คือปัญหา และคุณก็ต้องควานสายตามองไปหาทั่วโลกอีก คุณมีเงินก้อนโตที่จะใช้จ่าย แต่ตัวเลือกมีอะไรบ้างล่ะ อย่างที่คุณเห็นได้อย่างชัดเจน ตัวเลือกมีไม่มากเท่าไหร่ มันไม่ใช่ตำแหน่งที่หาคนมาเติมเต็มได้ง่ายๆในตอนนี้ อย่างที่เราทุกคนรู้ดีอาร์เซนอลทำผลงานได้ดีมาก จนอาจจะกลับมากลบเกลื่อนปัญหาอยู่ในตอนนี้ แต่สิ่งสำคัญก็คือยังตัดสินกันไม่ได้ ผมไม่แน่ใจว่าเยอเคเรสคือคำตอบในระยะยาวของอาร์เซนอลหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็คือการตั้งแง่ของไมเคิลโอเว่นนะครับว่าเยอเคเรสเนี่ยยังไม่ใช่ตัวจบที่อาร์เซนอลต้องการ